สาวลาวได้เงินเดือนหลักหมื่น แล้วเอาออกมาพูดว่าได้หมื่นหนึ่งทำอย่างโน้นอย่างนี้ แต่คนลาวบางคนกลับไม่พอใจว่าได้เท่าไหร่ก็ไม่ต้องพูดได้ไหมอิ แล้วก็บอกว่าเงินเดือนหลักหมื่น เหลือถึงหมื่นหรือเปล่า สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ออนก็ขอมานำเสนอเรื่องราวดีๆสำหรับแรงงานลาวเนาะที่เข้ามาทำงานที่ไทยแล้วได้ดี แล้วก็อยากแชร์ประสบการณ์ว่า เอ้ย เรามาทำงานเราเก็บเงินอย่างโน้นอย่างนี้นะ เราฝากกลับบ้านอย่างโน้นอย่างนี้นะ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย บางคนที่บอกว่ามาทำงานแล้วไม่มีตังค์เก็บก็อาจจะการบริหารเงินไม่ดี หรืออาจจะเที่ยวเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าสาวลาวคนนี้กลับไม่เป็นแบบนั้นเนาะ สาวลาวคนนี้ทำงานบ้าน เงินเดือนหลักหมื่น ฝากกลับบ้านประมาณ เจ็ดแปดพัน แล้วก็ไว้ใช้จ่ายใน อ่า ใช้จ่ายตัวเองอีกเนาะ แล้วก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองมือถืออย่างเงี้ย แต่ว่าเขามาทำงานเขาเริ่มจะได้บ้านเป็นหลังแล้วนะ เพราะว่ามาทำงานที่ไทย แต่คนลาวบางคนกลับไม่พอใจว่าทำไมต้องพูดเรื่องเงินเดือน แล้วก็บอกว่าเงินเดือนหลักหมื่นจะถึงจะเหลือหนึ่งหมื่นไหมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปต้นฉบับจากพี่แพรวากันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อ่า ความดีใจนะคะพี่น้อง เอาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่แพรวาฟัง โดยเฉพาะก่อนหน้านั้นเฮาก็เว้ากันว่าสิได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ เพิ่นสิไปนะคะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆ และทีนี้แพรวาก็สิมาขอถามน้องสมศรีอีกเรื่องนึงพี่น้อง ก็คือเป็นจั่งใดอีหล่าได้มาอยู่ประเทศไทยเนาะ ความรู้สึกและก็อยู่ได้ดนละหรือยังเนาะ ได้มีแผนที่จะกลับบ้านบ่หรือว่าแนวใด พี่น้องก็สิมาถามเพิ่นเนาะ คำถามแรกก็คือสิถามว่าเป็นจั่งใดอยู่ประเทศไทย ม่วนบ่
ม่วน ได้กินของแซ่บ ได้กินของอร่อย
ได้กินอีหยังแหน่ที่มัก
สเต็กที่บ่เคยกินก็ได้กิน
สเต็กเนื้อ โอ้ ราคาบ่แม่นน้อยๆนะ แล้วอีหยังอีกอีหล่า
ไปกินจักอีสานน่ะ มื้อนั้นพากันไปกิน แพงอะเนาะ
แพงบ่
แพง
มีอะไรบ้างเนี่ย ลองไล่มาสิ เล่าให้เอื้อยฟังแหน่ แต่เอื้อยก็บ่ได้ไปนำ เล่าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่ คนในบ้านเผื่อเพิ่นสิได้ฮู้ว่า โอ้โห ลูกสาวข้อย
ของกินหลาย
สิ่งที่มักที่สุดในประเทศไทยคือมักอีหยัง
ขนม
ขนม
<laughs>
ขนมในไทยบ่อึดเนาะ
แม่น
แม่น นอกจากขนมมีหยังอีกบัดนี้
ผลไม้
โอ้โหผลไม้นี่คุณแม่เพนไม่ขาดตู้เลยนะ แค่ว่าไปทีไรอะให้มาทุกทีผลไม้เนี่ย อันนี้ยอมยอมรับผลไม้เนี่ยในไทยนี่มีเยอะมากบ้านเจ้านายน้องแพรวาก็คือแบบอื้อหือผลไม้เนาะแม่นเอื้อยก็มักคือกันเรื่องผลไม้พี่น้องคะเนาะนอกจากผลไม้อาหารการกินแล้วมีหยังอีกล่ะ ถนนหนทางชอบไหม
ชอบ
การไปมา เป็นยังไงสะดวกสบายไหม
สะดวก
สบาย
แม่น
สบายแนวใด
ทางมันดี
ทางมันดี
บ่ได้ออกไปไส
ทางมันดีบ่ได้ออกไปไส พี่น้องบ่ค่อยได้ออกกล้องด้นพี่น้องเอ้ยเว้าบ่ค่อยเก่งคือเก่า คือเดิม <laughs> เดี๋ยวไปว่าต้องจับออกกล้องบ่อยๆแล้วเนี่ย อ่ะมาคำถามสุดเด็ดพี่น้องค่ะสิถามน้องสมศรี อีหลามาเฮ็ดงานอยู่ในไทยนี่โดนละบ่
โอ้ย
อ่ะโดนละบ่
<laughs> ปีกว่า
ปีกว่า
แม่น
อืมแต่ขอถามน้องสมศรีว่าเป็นหลังจากน้องสมศรีเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาอยู่ไทยนี่ประมาณปีกว่าพี่น้องค่ะและแพรว่าก็จะถามว่า เงินเดือนเนี่ยได้ส่งให้ทางบ้านเลยบ่ทุกเดือนบ่หรือว่าผู้บางคนน่ะจะมักเว้าว่าโอ้ยคนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยบ่ได้เงินเดือนเงินดาวอิหยังนะคะบ่บ่มีเงินส่งให้ทางบ้านนะ มาซื่อๆอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วบางคนก็เว้าบางคนก็บอกว่าโอ้ยมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนี่ย บ่ได้อิหยังอ่า เงินสิใช้ก็บ่มี เงินสิกินก็บ่มีบ่มีอิหยังเลย วันละสี่ร้อยผู้บางคนบอกว่าจนบ่พอจะใช้จ่ายและมื้อนี้นะทุกคนแพรว่าก็เลยอยากจะถามน้องสมศรีว่าน้องได้เงินเดือนหลักหมื่นแล้วเนาะอีหล่ะเนาะแม่นบ่
แม่น
หลักหมื่นและน้องส่งให้ทางบ้านบ่
ส่ง
เดือนเท่าใดล่ะ
เดือนละแปดพัน
โอ้ เงินเดือนหลักหมื่นส่งมาบ้านเดือนละแปดพันเลยนะ
แม่นค่าใช้จ่ายหลาย
โอ้โห
ฝากไปก็บ่พอ
ฝากไปให้ก็บ่พอค่าใช้จ่ายทางใดทางลาวหรือทางไทย
ทางอยู่บ้าน
อยู่ลาวเฮาหั้นนะ
แม่น
ฝากเมื่อให้เดือนละแปดพันยังบ่พอใช้ น้องคนเดียวนี่นะฝาก
แม่น
เห็นบ่พี่น้องค่ะนั่นล่ะค่ะ คนที่มักเว้าเนาะปานนี้เว้าให้คนลาวว่าคนลาวมาหาเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่มีเงินเนาะ สิมีเงินในใดล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาส่งไปไส
ส่งไปอยู่บ้าน
ส่งไปบ้านเบิดเนาะก็บ่มีตัว ถ้าบ่ส่งนี่คิดว่า และน้องส่งทุกเดือนเลยบ่เดือนละแปดพันเนี่ย
ทุกเดือน
แม่นและและที่เหลือเท่าใดเหลือสองหรือเหลือสาม
เหลือสองเหลือสองกับบ่ซ้ำบ่เหลือสำนะแบบ
เหลือสอง
ซื้อครีมทาผิวอีสัง
อ๋อเหลือสองพันเฮาก็คือไว้ใช้จ่ายของเฮาเอง
แม่น
โอ้แสดงว่าแปดพันนั่นคือน้องส่งมาบ้าน โหทุกคนค่ะส่งมาบ้านเดือนละแปดพันนะคะและเพื่อนได้เฮ็ดอีหยังแหน่พี่น้องอืมนางที่ว่าได้เป็นชิ้นเป็นอันนั่นอยู่บ้านเฮาฮะ
ได้ต่อเติมเรือนครัวให้แม่
ได้ต่อเติมห้วนเฮือนครัวให้แม่
แม่น
โอ้ ແລະນ້ອງມີຄວາມຝັນບໍ່ ຢາກເຮັດອີຫຍັງອີກໃຫ້ພໍ່แม่
อยากเฮ็ดเรือน
อยากเฮ็ดเรือนให้พ่อแม่
แม่น
โอ้ อายุเท่านี้นะ น้องสมศรีอายุแค่ยี่สิบปีนะคะพี่น้องค่ะ อายุแค่ยี่สิบปี มีความฝันอยากเฮ็ดเรือนให้พ่อกับแม่ และตอนนี้กำลังต่อเติมขี้ไผ่บ่อีหล่ะ
แม่น
สุดยอดอะ ชื่นชมเลย วัยรุ่นนะ ควรเอาเป็นแบบอย่าง คนที่เขามาทำงานในประเทศไทยประสบผลสำเร็จหลายก็มีเนาะน้องเนาะ
แม่นหลาย
และเป็นหยังน้องคือมีความคิดที่อยากจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าหลักๆคือเป็นแนวใด
อยากได้เรือนงาม
อยากได้เรือนงามๆ
แม่น เรือนหลังใหญ่
หลังใหญ่ อยากให้ชีวิตครอบครัวพ่อแม่เนาะ
แม่น
แม่น
มีความสุข
มีความสุข มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ
แม่น
แม่น และน้องเชื่อบ่ว่าถ้าน้องทำงานอยู่ในไทยน้องจะได้
ได้
ได้แน่นอนเหรอ
ค่อยเก็บ
อ๋อ คือมีความเชื่อแนวนั้น ความเชื่อว่าอ่าน้องมาทำงานอยู่ในไทยนี่น้องสิได้เรือน และก็ชีวิตอ่าครอบครัวที่จะอ่า
จะดีขึ้น
จะดีขึ้น นี่คือมีความคิดแบบนั้น
แม่น
มีความคิดแบบนั้นเนาะ
แม่น
แสดงว่าน้องแนมเห็นว่าการที่น้องมาทำงานในประเทศไทยนี่คือ เป็นความโชคดีแล้ว แนวนั้นนะ
แม่น
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็เห็นแล้วก็ประทับใจ
ซื้อของ
แม่นซื้อของ
ซื้อของให้ตัวเอง
ได้อิหยังละให้ตัวเอง
ไอโฟน
ไอโฟน <laughs> ไอโฟนเท่าไหร่ ไอโฟนเท่าไหร่ ไอโฟนรุ่นไหน
สามหมื่นกว่าเนี่ยแหละจำไม่ได้
โอ้โห ไอโฟนรุ่นอะไรสามหมื่นกว่า ไอโฟน
สิบสี่ Pro Max
ไอโฟน สิบสี่ Pro Max โอ้โห เด็กอายุเท่านี้ทำงานบ้านพี่น้องคะ เป็นแม่บ้านนะคะ ฝากเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนเดือนละแปดพันแถมยังมีเงินซื้อโทรศัพท์ iPhone สิบสี่ Pro Max
แม่น
โอ้โห ประเทศไทยให้ได้ทุกอย่างเลย แถมยังโชคดีได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีก
เอาไปถ่ายรูป
อืมเอาไปถ่ายรูปแพรวายังไม่ยังไม่ได้เลย อยากได้ ไอโฟนนะ <laughs> ขายต่อไหม
ไม่เอา
ไม่เอา เนาะโห ราคาสามหมื่นกว่าเนาะถือว่าสุดๆแหละน้องสมศรีนี่เนาะถือว่าน้องกาในระยะเวลาที่ทำงานอยู่ไทยปีกว่านี่ แสดงว่าพ่อแม่หรือว่าครอบครัวที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเพิ่นกะอ่าได้ใส่เงินนำน้องนี่หลายแหละแล้วเนาะ
แม่น
แม่น หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ การที่เฮ็ดขี้ไฟเนาะหรือว่าเฮือนครัวเนาะบ้านอาจอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นว่าเฮือนครัวเฮ็ดเฮือนครัวนี่ก็บ่แม่นน้อยๆเบิดเงินหลายหมื่นบ่นะ
หลาย
โอ้ เก่งขนาดหาเงินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะบ่บ่ได้ไปไสบ่ได้ไปเที่ยวไสเลยนะทุกคนคันไปก็คือไปแต่กับแพรวาเนาะคันว่าไปข้างนอกเนาะ
แม่น
บ่ซั่นก็มีแต่ไปเฮ็ดงานกันนะทุกคนหลักๆก็คือเพิ่นจะอยู่บ้านแพรวาก็อยากพาเพิ่นไปเลาะอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยไปพี่น้องเมารถเนาะและสุดท้ายก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศก็ถือว่าเป็นความโชคดีดีแล้ว ดีนะพี่น้องแพรวาก็ขอชื่นชมว่าการที่บ่มักเที่ยวบ่มักเลาะหั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วเพราะว่าเป็นหยังคือคิดแนวนั้นคือหนึ่งเฮามาหาเงินพี่น้องคะเพราะว่าหลักๆก็คือ แนวอยู่แนวกินเนาะบ่ขาดเนาะแม่นคันไปข้างนอกน้องอยากจะไปอิหยังอยากไปเที่ยวเบิ่งหยังในประเทศไทยอะ คันว่าได้ออกไป
ซื้อเสื้อผ้า
อยากจะไปเลาะซื้อเสื้อผ้า
แม่น
อืม แล้วก็มีหยังอีกอยากเห็นบ่อยากเห็นอีหยังอีกบ่ในไทย
นั่งรถไฟฟ้า
อยากไปนั่งรถไฟฟ้าชมวิวงามๆ
แม่น
อืม อยากไปเที่ยวสถานคือตกปีปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วเนาะพาไปปีที่แล้วน้องแพรวาก็พาเพิ่นไปพี่น้องพาเพิ่นนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็พาไปวัดเนาะวัดดังๆเฮาก็ไปแล้วเนาะก็แสดงว่าน้องสมศรีได้ไป หลายบ่อนพี่น้องบ่อนเด้ออย่างเช่นวัดอรุณเนาะก็พาไปไอคอนสยามก็พาไปแล้วเนาะ แม่นแล้วก็
เอเชียทีค
เอเชียทิกก็พาไปแล้วเนาะ
แม่น
แม่นแพรวาพาไปเบิดเลยพี่น้องแล้วก็สนามหลวงก็พาไปแล้วเนาะแล้วก็อีหยังอีก วัดวัดแถวสนามหลวงอ่ะแพรวาพาไปเบิดเลยนะพี่น้องถือว่าคุ้มหน่อยล่ะ แถมเจ้านายก็ยังพาไปหยังวัดต่างจังหวัดเนาะ
อยุธยา
อยุธยาฉะเชิงเทราหลายๆอย่างพี่น้องเจ้านายเพิ่นพาไปเนี่ย เข้ากรุงเทพปีกว่าคิดเบิ่งอันนี้คือสุดยอดแล้วนะสมศรี ตอนที่พี่ทำงานเข้ามาประเทศไทยแรกๆอ่ะพี่ยังไม่ได้เที่ยวไหนเลย แพรวาเพิ่งจะมาเที่ยวนี่แหละทุกคนตอนที่แพรวาเริ่มทำ YouTube นี่แหละแล้วพูดง่ายๆเลยว่าแพรวาเริ่มเริ่มเที่ยวตอนที่แพรวามาอยู่นี่นี่แหละ อ่าแต่ก่อนพี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะถามว่าไปไหมก็ไปกับเจ้านายเนาะแต่ก่อนที่เป็นแบบพี่เลี้ยงอ่ะพี่น้องคะเป็นพี่เลี้ยงเป็นงานบ้านคือเขาไปกับเจ้านายเนาะก็ได้ไปหลายบ่อนคือกันไปต่างจังหวัดนะทุกคนไปพัทยาหัวหินภูเก็ตชะอำเงี้ยก็คือไปหลายเนาะแต่ตอนนั้นหันบ่ทันได้ไปนอน สหายเพิ่นนอน ลักกี้นอนฟังเราคุยกันน่ารักมากลักกี้ก็ได้เออลักกี้คือหมาคู่ใจของน้องสมศรีนะคะพี่น้องเนาะนั่นแหละนอนฟังนอนฟังอยู่ข้างหลังนี่แหละนอนฟังคุยกันอยู่ว่าคุยกันอะไรสองคน ฉลาดนะนั่นเจ้านายคนที่สี่ ลัคกี้เจ้านายคนที่สี่ของน้องสมศรีเนาะ อืม ดีใจบ่ได้เฮ็ดขี้ไผ่ให้พ่อกับแม่
ดีใจบ่คิดว่าสิเฮ็ดได้
บ่คิดว่าสิเฮ็ดได้
อืม
อืมอันนี้เขาเรียกว่าคนที่มาหาเงิน แล้วมาสร้างเนื้อสร้างตัวที่ประเทศไทยจริง ๆ พี่น้องคะมาแค่ปีเดียว สามารถชะอ่าสร้างเฮือนครัวเนาะ
แม่น
ให้คนครอบในครอบครัวได้ล่าสุดนะคะ ทุกคนแพรวาจะขอพูดแทนน้องสมศรีเนาะน้องอาจจะนึกไม่ได้ วันที่ตาน้องสมศรีเสียนะทุกคนใช้เงินตั้งหลายหมื่นเนาะ น้องสมศรีเป็นคนจ่ายค่าจัดงานศพเนาะ จัดงานพี่น้องคะ
แล้วก็ญาติช่วยหน่อยหนึ่ง
อืมญาติช่วยน้อยเดียว แต่น้องสมศรีอะช่วยตั้งหลายหมื่น ใช่ไหม
แม่น
นั่นละทุกคนค่ะเนี่ย คนเดียวตัวเล็กๆ เป็นลูกสาวคนสุดท้ายนะ แต่ว่าช่วยพ่อกับแม่ได้เยอะมาก มาก ถือว่า ดีอ่ะ เอาจริง ๆ นะแพรวาไม่ได้อวยน้องนะ แต่คนไหนที่เรา เขาตั้งใจแล้วก็อยากจะชื่นชมให้เขามีกำลังใจในการทำงานทุกคนคะก็เหมือนน้องชื่นชมแพรวาเนาะว่าเออ อยากจะ ทำให้ได้เหมือนแพรวาทุกคนคะอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองเนาะอ่า อยากจะหาเงินได้เก่งๆ นั่นแหละอีหลาคำแพงนะสู้ๆนะทุกคนแพรวาเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะถ้าเรารู้จักอดออมเนาะอืม อดทนพี่น้องคะแล้วก็ขยันขันแข็งในการทำงาน สิ่งสำคัญคือซื่อสัตย์เนาะซื่อสัตย์สุจริตพี่น้องคะต่อเจ้านายต่องานที่เราทำเชื่อเลยค่ะว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอคนที่ดีๆ เจ้านายดีๆ แล้วก็เจ้านายก็จะเห็นในความดีของเราแล้วก็ เนาะ โชคมันก็จะมาเองพี่น้องคะกว่าที่แพร
จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่พี เอฟ ซี จ๋าเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากได้รับชมรับฟังคลิป แรงงานลาวที่มาทำงานในไทยเนาะซึ่งบางคนก็บอกว่าทำไงเงินเดือนหมื่นหมื่นหนึ่งไม่เหลือล่ะ ก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะ ถึงว่าไม่เหลือ เพราะว่าเขาแบ่งปันให้คนที่บ้านนั่นเองเนาะเพราะว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาอยากได้นั่นก็คือบ้านหลังใหญ่ ๆ ให้พ่อแม่อยู่สุขสบายนั่นเอง บางคนที่บอกว่ามาทำงานที่ไทยแล้วไม่มีเงินเก็บ มาทำงานที่ไทยแล้วแบบค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าแรงเยอะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ไม่ได้หรอก หรือบางคนก็แบบเงินเดือนเป็นหมื่นก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าคุณกินคุณเที่ยวเยอะเกินไปไงคุณถึงอยู่ไม่ได้ ก็ลองเป็นเหมือนน้องเขาสิเนาะไม่กินไม่เที่ยวทำงานอย่างเดียว แต่ก็บอกแล้วค่ะว่าทำงานบ้านหรือทำงานอะไรถ้าเราอดออม สักวันมันก็จะเป็นของเรา โอเคค่ะเนาะคลิปนี้เนาะออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ พี่ พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ ขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ